วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระลานพระราชวังดุสิต ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากทรงวางพวงมาลาแล้ว ทรงพระดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง โดยมีประชาชนจำนวนมากเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท บริเวณพระลานพระราชวังดุสิต เรื่อยไปจนถึงบริเวณแยกฝั่งพระลานพระราชวังดุสิต และฝั่งกองทัพภาคที่หนึ่ง โดยประชาชนพร้อมใจกันเปล่งเสียงทรงพระเจริญ จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วันปิยมหาราชพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวปีที่หนึ่งร้อยสิบ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิ สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี สมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมานมารสี พระอัครราชเทวี และพระวิมาดาเธอ กรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรดา ซึ่งประดิษฐานที่พระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบ พระสงฆ์ห้าสิบเจ็ดรูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทาน แก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงธรรม ทรงศีล พระเทพศากยวงศ์บัณฑิต วัดบวรนิเวศวิหาร ถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจบแล้ว ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ ทรงทอดผ้าไตร สิบแปด ไตร พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนา สดับประกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ถวายพระพรลา เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีกเที่ยวละ ยี่สิบ รูปจำนวนสองเที่ยว จากนั้นทรงทอดผ้าไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงปฏิบัติเช่นนี้จนครบสองเที่ยว เสร็จแล้วทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นบุษบกมาลา ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร